เคสวัสดีกันหน่อยนะครับ เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Blackhawk Rescue Mission 5 นะครับผม วันนี้อยู่ใน private server นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เพราะว่า <coughs> มันเปิดฟรี เซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับผมเสียงรถอยู่ด้านนอก รถมาจอด โอเค วันนี้เราจะไปทำภารกิจ เอาเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุด ถ้าเจอฮอก็จะเอาฮอไป ถ้าเจอไม่งั้นก็จะไปช่วยตัวประกันนี่ครับผมอยู่ตรงนี้ นี่ตรงช่วยฮอตรงเขาเรียกอะไรอะภารกิจ stealth อะเอาฮอเอารถตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ผมจะไปนะผม วันนี้มาลองดูเฉยคงไม่มีอะไรมาก เพิ่งได้คอมมาใหม่ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเป็น sniper ไปนะผมโอ้ยขึ้นผิด โอ้ไม่ดีกว่า มันไม่หล่อเท่จะเล่นแบบชาร์จบ้านแบบหล่อเท่ไปเลย คือผมเปิด night vision ไม่ได้นะ เพราะว่า รถวิ่งผ่านวะ ผมไม่มีคีย์บอร์ด ผมมีแค่คีย์บอร์ดมือเดียว ซื้อคอมไม่มีคีย์บอร์ด very good ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเอากระสุนก่อน เอายาด้วย เดี๋ยวขอเป็น SCAR ไปเลย เอ้ย เอาเป็นอาร์คดีกว่า เอาเป็นอาร์คไปนะ จะได้ชาร์จบ้านง่ายๆ โอเค วันนี้ก็มาคนเดียว กดผิด เอาเป็นตัวนี้ โอเค ก็เพิ่งเล่นได้ยังไม่นานเท่าไหร่ก็3ดาวเอง ก็ถามว่าเล่นนานไหมก็ตั้งแต่มันตอนมันเปิดใหม่ๆนู่นแล้ว ช่วงที่ยูทูบเบอร์เขาเริ่มเอามา cast อะก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้นมา โอเค ก็บ่นมาบ้างแล้วเดี๋ยว ขอเปลี่ยนอะไรก่อนแป๊บนึง โอเคได้แล้วเรียบร้อยไปเลย ไม่ลืมแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เดี๋ยวเอารถไปดีกว่า ง่ายๆจะเอาเป็น heavy มันนะไม่เอา Stryker ไป Stryker คันใหญ่ไป ผมก็เล่นมาถึง3ดาวแล้วตอนนี้ ก็ถามว่าฟาร์มนานไหมก็ไม่นานนะ อันนี้ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างช่วงนี้ ไม่ต้องเปิดหรอกครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟมา มันวิ่งข้ามได้อยู่แล้ว ขี้เกียจลงไปเปิด เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ ไม่เชิงว่าลับมั้ง สำหรับคนที่ไม่สังเกตนะ ก็จะไม่เห็น มันก็ไม่เชิงว่าลับหรอก โอ้ โมได้บน ไม่ดูทาง อย่าขี้เกียจกลับ ไปที่ล็อบบี้ ไม่ใช่ล็อบบี้เขาเรียกฐาน แนะนำให้เอา heavy มานะผมอย่าเอา Stryker หรือ รถหกล้อมา ไม่แนะนำเท่าไหร่ ไม่งั้นมันจะเละ วิ่งขึ้นเนินไม่ค่อยได้ ตอนนี้ก็อัดตอนกลางคืนแล้วพูดแรงไม่ได้ เปิดเสียงดังจะโดนด่า ตอนนี้ก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วตอนนี้ จะเที่ยงคืนแล้ว ก็มาอัดไปเรื่อยแล้วก็10 กว่านาทีก็พอแล้ว ตัดคลิปเสร็จลง YouTube โอเค ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ไอ้ที่ ตรงที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะไปชาร์จบ้านเลย มันจะมีทหารนายหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้งี้ไปอ้อมเข้าอีกทางดีกว่า นี่แหละครับเหตุผลที่ต้องเอาสไนมา มันต้องสกิดไอ้พวกข้างบนออกก่อน นี่ ไอ้พวกนี้ให้มันเข้าไปข้างในก่อน มันค่อยจะเข้าได้ง่าย โอเค ให้มันเข้าไปหมดเลยนะ สโคป อื่นมีก็ไม่เอามาซะอยากเล่นตัวเนี้ย เอ้ยนั่น เห็นผมละมันเห็นผมละ แนะนำให้มา stealth ตอนกลางคืนนะผม บอทเกมนี้มันจะ สายตาสั้นเวลากลางคืน ก็สมจริงอยู่นะความคิดผมอะ ผมว่ามันได้อารมณ์แบบ feel เกมยิงปืนเลยแหละ มันจะมีตัวหนึ่งเดินมาทางนี้เดี๋ยว ผมต้องอ้อมมา นั่นไง แตก โอเค ตอนนี้มีระเบิดด้วยเดี๋ยวผมจะ ปาระเบิดเข้าบ้านให้ดู โอเค นั่นไง มองทัน โอ้โห เจ็บเจ็บ เอ้า ลืมเอายา เอ้า ระเบิดก็ไม่เอามา เวียนกรรม เยียงออกไปได้ไหม โอเค ชาร์จเลยนะฮะ ผมจะบอกว่ามันมีฝั่งไหนบ้าง ตรงประตูจะมีตัวหนึ่ง แตก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ โอเค ไม่มียา เล่นแบบโคตรเลียวว่ะ แล้วก็ตรง ทางฝั่งทางเดินโถงตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ช่วยตัวกันแล้วหนึ่ง แล้วก็ห้องตรงนี้นะผมมี2ตัว ตัวนึงจะอยู่ตรงนี้ โอเค อีกตัวจะอยู่ตรงนี้ อ้าว ผิด โทษ ผิดห้อง โอเค มันจะมี นี่ห้องนี้ต่างหาก ตัวประกันจะอยู่ห้อง นี่มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ สมองไม่ค่อยได้นอนนะช่วงนี้ แต่ตรงนี้ตกบันไดตรงนี้มีแน่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ แต่ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็ตรงโถง ยิงโคตรคมเลย ตัวประกันอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงห้องนี้นะ ไม่มีนะ ตัวประกันอยู่ห้องนี้ โอเค ก็พอจำได้อะ โอเค เราช่วยตัวประกันได้แล้ว3คนนะผม แล้วก็ ระวังตรงนี้ ระวังตรงนี้กันด้วย แล้วก็ห้องตรงนี้นะผม เรียบร้อย ภารกิจล้มเหลว <laughs> สะอึกไม่เอายามาเอง ไม่ได้กูด ถ้าเอียงเข้าไปยิงมันก็ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เราไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย ว่าจะเปลี่ยนปืนแต่ไม่เปลี่ยนดีกว่า นี่ขนาดเล่นจนจำได้หมดแล้วนะยังตายเลย ลืมบอกผมแต่งตัวเป็นทหารไทยแล้วผม นี่เป็นไง ซึ่งเงินก็ไม่ได้ไปซื้อปืนอะซื้ออุปกรณ์แต่งตัวหมดอะ <laughs> กว่าจะได้ชุดนี้ <laughs> นั่งฟาร์มตั้งนานอะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเปิดไหมได้ไหมมันเขียนนะว่า Radio แล้วก็ไอ้ activate อะไรมันอ่านว่าอะไร Radio แปลว่าวิทยุนะผมก็ซื้อหูฟังมาแล้ว เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเปิดได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองกับ ไอ้นี่โน้ตบุ๊กผมมีเครื่องหนึ่งเดี๋ยวจะไปนั่งฟาร์มซื้อหูฟังมาดู คือช่วงแรกๆก็เล่น ก็ถือว่ายากไหมผมก็ว่ามันก็นิดหน่อยนะปืนมัน นั่นไง ต้องกลับไปตีฐานใหม่อีก เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทางไปให้ดูเดี๋ยวผมจะเข้าทางหลังเรานะ คือนี่ไงนี่ภารกิจ stealth ฮอ เราขอภารกิจนี้ก่อนแล้วกันนะ เจอฮอได้ตังค์ไปด้วย โอ้ยเรื่องยาก ลากหัวใน Free Fire แตก ได้ยินเสียงวอไหม มันจะมีเสียงอยู่ โอ้โห เนี่ยเวลาผมอัดจะไม่ค่อยพูดยังไงก็เสียผมอะ ก็เพิ่งทำมันนะเนี่ย stealth ฮอเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นภารกิจอะแป๊บนึง พอเดินเนี่ยเห็นไหม stealth supply นะผม เอา supply ขึ้นมา โอ้ยมันเห็นผมละมันเห็นผมละ นั่นไง ก็คือระวังตรงนี้นะคือบอทมันจะ เหมือนบอทกิงกูต้าสายตาไม่ค่อยดีเลย โอ้ยรู้งี้เอา sniper มาดีกว่า มันวิ่งดุ่มๆไม่ได้เกมนะ คือบอทมันก็แม่นเอาเรื่องนะ แต่ เดี๋ยวจะหาว่าผมยิงปืนกากอีก มันเล็งยากนะ แตกโอเค ก็เล่นเกมผมก็ไม่ได้ฝีมืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว <coughs> เสียงแหบอ่ะ มันอัดตอนเช้าๆไม่ได้รถมันวิ่งเยอะ เนี่ยเป็นไงสเต็ปการคุมปืนผม เป็นไง professional เลย นี่ขนาดใส่กิฟใส่อะไรนะคุมง่ายสุดแล้วนะเนี่ย นี่ยังคุมไม่ได้ เนี่ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยโทษคำหยาบ พยายามจะไม่ให้มีเลยคำหยาบไปเอาระเบิดไป มันจะมีตัวหนึ่งตรงนี้ รีโหลดก่อน โอเคมันจะเอียงออกไปนะ แตกแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ มันจะอยู่ตรงนี้แตกโอเค เดี๋ยวจะบอกวิธีการขับฮอด้วยสำหรับใครที่จะเล่นตามผม ให้มันขึ้นฝั่งนี้นะผม ปึ๊บแล้วก็กดตัว F แล้วก็กดเนี่ย เลื่อน scroll เมาส์ลงมาคำว่า start stop engine นะกดแล้วรอแป๊บนึงรอเครื่องทำงาน แล้วมันก็จะมีเสียงในเงียบก่อน นี่มันจะมีเสียงแบบนี้คือรอ เครื่องมาทำงานแป๊บนึง ผมเห็นคนเพิ่งได้ฮอแล้วขับไม่เป็น อยากจะพิมพ์อยู่แต่แป้นพิมพ์มันพิมพ์ไม่ได้ครับมันเป็นแป้นพิมพ์มือเดียว คือเห็นแล้วโอ้โห <laughs> รู้สึกสงสารไงไม่รู้ว่าเขาก็ กดขึ้นกดลงอยู่อย่างนั้นอะ ก็อยากเข้าไปช่วยแต่มันไม่ได้อะมันขึ้นฮอของ คนอื่นไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นฮอที่เรา ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวผมเสกฮอให้ดูถึงฐานก่อน โอเควิธีขับฮอนะผม ก็อย่างนี้ผมไป spacebar คือบินขึ้น shift คือลง แล้วก็กดคลิกซ้ายก็หันเป็นการหันฮอนะผม โอเค ก็สำหรับคนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ไม่รู้ครับ โอเคเดี๋ยว กดตัว S S อะตัว H อะ คือการเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟในห้องเครื่องคือถ้าอุ๊ยพายุเข้า คือถ้า
Perfect drop. We'll take it from here.
นี่เราก็หันหัวไปตรงนี้ ถ้าเป็นสีเขียวคือโดดนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะของทหารเขากดตัว G ตัว G ถ้าเป็นคนนั่งซ้อนฝั่งซ้ายก็คือมันจะเป็นโหมดมุมกล้อง IR ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเดี๋ยวผมโดดลงมาก่อน กดตัว G มันการกางร่มนะครับผม กดให้ทันด้วยแหละ โอเคตอนนี้ก็มาถึงฐานแล้ว โอเค เราขอปั๊มยา ปึ๊บ ก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเต็มที่มากเลยคลิปหน้าน่าจะแบบ เล่นแบบ roleplay แบบสมจริงอะเดี๋ยวพรุ่งนี้คีย์บอร์ดก็น่าจะมาแล้วมั้ง เพราะว่าในอันนั้น มันบอกผมอะลาซาด้า โอเคเดี๋ยวเสกฮอให้ดู เดี๋ยวผมจะเสกเป็น C Stallion นะผม คันใหญ่ไปเนี่ย C Stallion โอเค นี่นะผม นี่มันจะเป็นไฟแบบนี้แล้วถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็โดด สำหรับใครที่เล่น roleplay นะ ป้อมปืนกด spacebar ยิงนะผม เสียงดังไปนะ โอเคแล้วก็ฝั่งคนขับที่ผมบอกนี่นะผม กดตัว F แล้วก็กดตัว G นะผม Fill Camera นะผม นี่มันจะเป็นโหมดธรรมดาถ้าเรากด spacebar จะเป็นโหมด IR ปึ๊บเนี่ย ถ้ามันมองเห็นคนมันก็จะเป็นสีขาวๆ ไม่น่าได้มั้งมาคนเดียว โอเคนี่นะ มุมกล้อง IR เนี่ย โอเค แล้วก็เหมือนกันครับผม นั่งปึ๊บ กดตัว G เป็นการปิดประตูนะผม เดี๋ยวให้ดู หมุนข้างหลังครับโอเคกดตัว G นี่ประตูก็จะปิด นี่ครับผม ก็เหมือนกันครับ ขับก็เหมือนกัน กดตัว F แล้วก็ scroll เมาส์ลงมาด้านล่างแล้วก็สตาร์ท แล้วก็รอ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นชื่อแบบนี้ ถ้าเป็นของคนอื่นเราก็ไม่สามารถไปขึ้นขับได้นะผม มันจะขึ้นได้แค่ของเราเท่านั้น ดาวเราถึงเราสีเราถึงจะขี่ได้นะผม ก็รอมันเนี่ยมันก็ทำงาน วิธีลงก็เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นแล้วก็ get out get in ครับ machine นะผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมโอเค นี่นะผม แล้วก็อีกอย่างเกมนี้มันสามารถโหนเชือกลงได้ด้วยเหมือนกับในหน่วยรบพิเศษอะ นี่ เหมือนไหมเท่ไหม เดี๋ยวผมกำลังฟาร์มดาวเพื่อจะได้ Black Hawk อยู่ตอนนี้ เนี่ย รอ5ดาวเลย มีแค่ซีสตาเลียน โอเค เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวพา ผมส่ง เดี๋ยวผมพาไปดูที่ที่ผมว่า ลืมมันลำใหญ่ไปว่ะ เดี๋ยวเอา Little Bird ไว้ดีกว่า ซีสตาเลียนมันลำใหญ่ไป เดี๋ยว Little Bird ไป โอเค สตาร์ทแล้วก็รอ มันก็ไม่เชิงว่าที่ลับนะ มันก็สำหรับคนที่สังเกตเห็นนะ คนที่เล่นเกมนี้นานแล้วก็น่าจะรู้ละ โอเค เดี๋ยวพาไปดู ผมก็เอาไว้เดี๋ยว จะเอาไว้ถ่ายคลิปหน้าอยู่นะ โอเค น่าจะบินขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้ยัง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว น่าจะมีคีย์บอร์ดมีอะไรแล้วมันน่าจะเปิดในวิชั่นได้แล้ว โอเค บินมาตรงนี้ มันมืด น่าจะเห็นอ่ะ เดี๋ยวผมบินตามถนนไป เผื่อคนอยากตามมา เอารถไปก็ได้นะ แต่จะขับยากนิดนึง บินมาตรงนี้ เดี๋ยวจะเช้าแล้ว ตรงฟาร์มตรงภูเขาก็ สำหรับใครที่มาคนเดียวไม่แนะนำนะ มันยากตรงบนภูเขาอะ โอเค ถ้าเราเห็นหมู่บ้านตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ ให้เราไปตรงภูเขาตรง เดี๋ยวบินหาก่อนด้วยนะ ไม่ใช่ ตรงมุมนี้ ตรงมุมนี้ นี่ ถ้าขับฮอมา บินมาตรงนี้ โอเค นี่ เห็นไหม เห็นแคมป์ไฟยัง โอเค เดี๋ยวพาไปดู ก็เอาไว้สำหรับมาถ่ายภาพ ถ่ายคลิป โรลเพลย์อะไรประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวลงไปให้ดู โอ้อยากใช้ Night Vision มากเลยตอนนี้ ก็พามาทัวร์เฉยๆนะ คลิปแรก แต่คลิปหน้าจะเล่นแบบสมจริงสมจริงให้ดู นี่มันก็ประมาณนี้เป็นแคมป์ของเรานะผมแคมป์ของทีมเรา นี่เป็นไง เหมือนกับในเกมผมไอ้อะไรวะไอ้ Resident Evil วะไอ้ที่ มันจะยืนอยู่หน้าแคมป์ไฟแบบนี้แล้วมันก็หันหน้าเวลาเราเข้าเกมอะ นี่ประมาณนี้ นั่งพักละ นั่งก่อน โอเคนั่ง ยืน แล้วก็เต็นท์ก็มี1 2 3แล้วมันก็จะมีพวก คืออะไรอะไอเนี้ย อ๋ออาหารกระป๋อง ในเต็นท์ก็จะมีหมอนมีเสื่อ นี่กูมารีวิวอะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ โอเคก็มีกระติกน้ำ เห็นฝรั่งเขามาถ่ายไปดูคลิปของต่างประเทศเขามา แต่ก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ก่อนมันจะอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งใกล้ๆกับเมืองโรโนกาต นี่ประมาณนี้เฮ้ย เดี๋ยว ภาพถ่ายแบบเท่ๆก็นี่ครับผม ฮะเท่ไหม ผมสงสัยมันโดนระเบิดตัวเองตายไหมวะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ไม่เหลือครับ <laughs> โอ้โหนึกว่าจะไม่เป็นอะไรเป็นเฉยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอ๋อลืมเดี๋ยวจะพาไปดูอีกสิ่งหนึ่งเดี๋ยวขอพาวิ่งมาดูตรงนี้ นู่นเราต้องไปตรงนู้น ลืมบอกมันมีสนามซ้อมยิงปืนด้วยสำหรับใครที่ไม่รู้นะสำหรับใคร บางคนอาจไม่รู้นะผมก็เล่นเกมนี้ก็เดินสำรวจไปทั่ว มันคืออะไรเนี่ย ฮะ Civil Line Safe 4คืออะไรอะ UN นี่ตรงที่เราไปมา ตรงที่ผมขับฮอไปตรงนี้ก็นี่ตรงเมืองตรงนี้ นี่เมืองที่ผมว่าตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็อยู่ไกลนะเขาบอกมันมีสถานที่ลับด้วยตรงนี้ มันจะมี มีเกาะด้วยเหรอวะ เดี๋ยวจะบินไปดู ตรงนี้มันจะมีสถานที่ลับเป็นบังเกอร์ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู คลิปหน้า น่าจะประมาณคลิปหน้าเดี๋ยวพาไป ตรงนี้ก็ตรงจุดที่ว่าผมบอกมันจะไปฟาร์มง่ายๆตรงบนภูเขาตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวพามาดูห้องข้างใน ปุ๊บ นี่นะผมห้องซ้อม นี่ก็ประมาณเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล่นแบบมุมมอง Call of Duty รู้สึกว่าเลเซอร์มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ความคิดผมอะนะ แต่รู้สึกมันจะเล็งง่ายในตรงนั้น เวลาเล็งตัวนี้ นี่มันจะเล็งง่ายนะ แต่คุมไม่ง่ายนะ ถ้าจะคุมก็คุมในตรงนี้ดีกว่า ประมาณนี้ โอเค ลืมบอก กด C คือนั่ง กด X คือหมอบนะผม กดตัว Z นะผม คือเดินแบบนี้ นี่คือกดตัว Z นะ มันจะเดินช้าๆแบบเดินแบบมีสไตล์อะ นี่ก็ประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้ นี่ ถ้าเรากดอีกทีนึงมันก็จะเดินเร็ว กดชิปก็จะวิ่งเร็วนะผม ก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับใครที่อยากถ่ายภาพแบบยืนถือปืนสวยๆก็กดตัวชิปนะผม แล้วก็หัน นี่ก็ประมาณนี้มุมมอง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ตอนแรกว่าจะแต่งกลัวเป็นโกด แบบ Call of Duty รู้สึกว่า คนแต่งเยอะแล้ว ขอเป็นทหารไทยดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม